สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้อาจารย์นวลวรรณมาให้เคล็ดลับดีๆในเรื่องของความคิดดีกว่านะคะ เพราะว่าความคิดเนี่ยค่ะเป็นจุดสำคัญเลยสำหรับทุกคนเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันเกิดจากอะไรไหมคะ เกิดจากความคิดของเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่มีใครค่ะ ที่จะทำให้เราโกรธได้เศร้าได้ดีใจเสียใจได้ ถ้าเราไม่ยินยอมให้เขาได้เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตเรา เพราะเราอนุญาตแล้วก็ความคิดของเราอะค่ะ มันก็ทำให้เราอะรู้สึกทุกข์ใจ รู้สึกดีใจ รู้สึกเศร้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความคิดนะคะ เพราะว่าอะไร ตรงเนี้ยบอกเกิดทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์บอกเลย ถ้าเราสามารถ control ความคิดควบคุมอารมณ์ของเราได้อะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ มันก็จะเป็นไปได้โดยง่าย เพราะว่าอะไร เพราะเราจะไม่ยอมให้สิ่งลบๆ คนลบๆ อารมณ์ลบๆ เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตเราทำยังไงล่ะคะ อาจารย์พูดนะมันพูดง่ายเนาะ <laughs> แต่เวลาเรื่องจริงอะค่ะ มันทำยากนะในการที่จะ control ความคิดเหมือนกับว่าอาจารย์บอกว่าให้เพื่อนๆคิดดีพูดดีทำดีใช่ไหมแต่พอเรื่องจริงเวลาที่เราออกไปทำงานนะมันก็มีโอกาสที่จะเจอสิ่งต่างๆ ซึ่งเข้ามากระทบทำให้เราอดคิดลบไม่ได้ ทุกคนเป็นหมดนะคะ อาจารย์ก็เป็นบางทีอะค่ะ เวลาที่เราเจอเรื่องแย่เดี๋ยวเราเอาเคสอาจารย์ให้ก็ฟังเวลาที่อาจารย์แบบ เจอแบบว่า ใครมาว่ามาอะไรอาจารย์ใช้วิธียังไงคะอาจารย์ก็ ภาวนาอยู่ข้างใน จริงๆนะอาจารย์ใช้วิธีนี้เหมือนกับว่าเราก็นึกภาวนาของเราเวลาที่ใครมาพูดอะไรที่เราไม่อยากจะรับอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องรับนะคะ เราก็สวดมนต์ภาวนาอยู่ข้างในแผ่เมตตาให้เขาด้วยก็ได้ อาจารย์ก็ใช้เทคนิคนี้เพราะว่าอาจารย์บอกแล้วว่าสมองอาจารย์ความคิดอาจารย์อาจารย์จะรับแต่เรื่องดีๆเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องลบๆอาจารย์จะไม่ยอมรับอะอาจารย์จะตัดมันออก แล้วพอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมคะไม่ว่าอะไรจะมากระทบมันทำให้เราอะควบคุมคือเรามีสติอยู่กับมันเราก็ไม่ทำให้เขามีอำนาจเหนือเราได้เพราะอาจารย์บอกได้เลยนะเวลาที่ใครอะค่ะมาทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจปุ๊บนะเวลาที่คุณรู้สึกโกรธรู้สึกโมโหเขานั่นนะคะมันเกิดอะไรไหมคะคุณให้เขามามีอำนาจมากกว่าคุณนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณวางได้นะ คุณนะคะเป็นคนควบคุมนะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาอะไรมาใส่คุณได้เลย ถ้าคุณไม่ยอมรับมันเข้ามา เพราะอะไรคะเพราะส่วนใหญ่นะอาจารย์บอกได้เลยนะ มันเป็นเรื่องปกติของคนมนุษย์เลยนะ เวลาใครมาว่าคุณนะจะต้องตอบโต้ทันทีใช่ไหมเพราะเราไม่พอใจเราก็แสดงออกไปทันที แต่ว่า ข้างในใจเราอะ เรามีความสุขไหมเวลาที่เราตอบโต้เข้าไปอาจารย์บอกได้เลยมันไม่ได้มีความสุขทั้งคู่นะแล้วเวลาคนที่เข้ามาว่าเราคุณเชื่อไหมเขามีความทุกข์แล้วนะ แต่ถ้าสมมติว่าเวลาคุณตอบโต้เข้าไปอ่ะคือยังไงเขาแอนตี้คุณอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมคะเวลาคุณตอบโต้เข้าไปเขาไม่มีทางให้คุณชนะหรอกก็ยิ่งทะเลาะกันไปยิ่งไปกันใหญ่แต่ถ้าต่างกันโดยที่ว่าเฮ้ย ว่าไปสิก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเหนื่อยก็หยุดอ่ะ อาจารย์ใช้ทฤษฎีนี้จริงๆค่ะเพราะว่าอะไรคือเราไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับเขานะเขาก็มีเหตุผลของเขาแต่เราให้อภัยนะคะการให้อภัยนี่มันใช้ได้กับทุกๆเรื่องเลยนะเพราะว่าพอเรารู้จักที่จะให้อภัยแล้วชีวิตเราอะค่ะเป็นชีวิตที่ดีเป็นชีวิตที่มีความสุขไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยมันมีทุกคนนะคะอาจารย์มั่นใจเลยทุกคนเจอหมดแต่ว่า ใจเราคิดจะให้อภัยแล้วการให้อภัยเขาก็คือจริงๆคือการให้อภัยตัวเราเองนะ เพราะเราไม่ได้เอาเขาเก็บมาเป็นอารมณ์กับเราแล้วเราเป็นคนที่มีความสุขนะคะแต่ถามว่าคนที่เขาว่าเราอะใจอะมันไม่มีความสุขแล้วล่ะค่ะ แต่เราวางได้ใครคนที่วางได้ก่อนคนนั้นคือคนที่มีความสุขเพราะเมื่อก่อนอาจารย์เองเนี่ยเป็นคนที่ ถามตรงๆว่าเราเก็บทุกอย่างมาคิดนะแล้วเราก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดแต่เดี๋ยวนี้เรารู้ว่าเฮ้ยมันบางสิ่งบางอย่างอะมันผ่านไปแล้วอะเราย้อนไปแก้ได้ไหมสมมติว่าอะมีคนมาพูดให้เราโมโหตั้งแต่เมื่อ5 ปีที่แล้วแต่เชื่อไหมคะบางคนยังเก็บไว้อยู่ในใจยังรู้สึกโอ้แบบมันยังหนักอยู่เลยอะค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักที่จะให้อภัยและวางมันลงได้เนี่ยชีวิตเราอะค่ะมันมีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆลองเอาเคล็ดลับวันนี้ค่ะที่อาจารย์ให้อะค่ะไปใช้นะคะเพราะว่า อาจารย์ใช้แล้วอาจารย์บอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษแล้วเพราะอะไรเพราะเราไม่เอาทุกข์มาเก็บเอาไว้แล้วไงพอเราวางปุ๊บเราจบอะแล้วเราก็ควบคุมความคิดของเราไม่ให้คนอื่นเข้ามามีอิทธิพลเหนือเราแล้วชีวิตเราอะค่ะมันเยี่ยมมากมันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆลองเอาเทคนิคไปใช้นะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับคนที่คุณรักกดไลค์กดแชร์นะคะและขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ inbox เข้ามานะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย